มาอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะกับรายการดีๆในช่อง True Inside ของเรานะคะกับ Love to Rong นั่นเองวันนี้เป็นคิวของพี่ไก่มีสุขค่ะ พิธีกรคนเก่งนะคะที่ตอนนี้ควบหน้าที่คุณแม่มือใหม่ไก่มีสุขขอห่างจากลูกชายน้องนามรูปนะคะมาเข้าครัวทำอาหารในรายการ Love to Rong แถมยังพกเคล็ดลับการเข้าครัวมาฝากกันเพียบเลยค่ะนอกจากนี้ยังมาแชร์ประสบการณ์เส้นทางความรักของตัวเองเป็นครั้งแรกให้ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ
เรื่องความรัก ซึ่งก็เป็นเรื่องสาวๆชอบเมาส์อยู่แล้ว ก็มีการนินทาแฟนกงแฟนเก่าฝ่ายสามีบ้างอะไรบ้าง จริงๆต้องบอกตรงว่าเจอน้องอ๋อมเนี่ยตามสื่อต่างๆ แล้วพี่เกดก็ตาม IG น้องอ๋อมยังไม่เคยเจอตัวจริงได้มาแบบมาแจมรายการกันอะไรเงี้ยก็แบบน้องเขาชิลอ่ะเป็นคนที่ทำอาหารชิลๆแบบมันคือชีวิตเขานึกออกปะคือไม่ต้อง
พี่ไก่เป็นคนทำอาหารบ่อย
พี่ไก่ใช่ไหม พี่ไก่เป็นคนทำอาหารไม่บ่อย แต่ชอบทำกับข้าว แล้วถ้าเกิดว่าได้ทำอะไรปั๊บ อยู่หมัดทุกราย คือท้องเสียทุกราย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ คือแบบว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยรสชาติแบบเป็นคนที่ อาจจะมาจากการที่เป็นคนชอบกินของอร่อย เพราะฉะนั้นลิ้นมันก็จะคุ้นชินกับการกินที่มันอร่อย เวลาทำเองเนี่ยมันก็เลยแบบ ไม่ห่วงเครื่องอ่ะ ก็จะใส่แบบเต็มที่ใช้ของดี แล้วก็พอลิ้นชินก็จะพอรู้ว่าอ๋อไอ้อย่างเงี้ยมันยังไม่อร่อยนะ เพราะเราเคยกินมันอร่อยกว่านี้ ก็จะแบบ รู้ว่ามันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนแบบว่าชีวิตต้องเป็นอย่างนี้
ฝีมือทำอาหารของคุณแม่ไก่เนี่ยจะเป็นยังไงน่าทานแค่ไหนนะคะและเส้นทางความรักกว่าจะมีน้องเนี่ยน้ำรูปเนี่ยนะคะลูกสาวคนน่ารักคนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงติดตามให้ดีเลยนะคะในรายการ Love So Long นั่นเองวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายนนี้ค่ะทาง True Insight ของเรานี่แหละ น้ำรูปน่ารักมาก
ขออภัย
confirm
ค่ะขออภัยนะคะเมื่อกี้พูดผิดลูกสาว
ลูกสาว น่ารักมากตอนนี้ต้องให้กำลังใจน้องน้ำรูปคงไม่ค่อยสบาย
จริงเหรอขอให้หายไวๆแล้วกันนะคะ
น่ารักนะคะอ่ะก็รอดูกันด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมานะคะตอนนี้ค่ะหนึ่งสมาชิกวงเนี่ยนะคะคือทั้งวงเลยดีกว่าเทียร่านั่นเองนะคะก็เดี๋ยวจะไปเติบโตกันที่วงการบันเทิงจีนแล้วล่ะค่ะ
อืม อืม